เอาละนะพี่ฝนวันนี้พี่เอกจะพาคุณหมูทั้งสองคนกลับบ้านด้วย
ฮะแต่แบบว่าพี่ฝนเห็นคุณหมูคนเดียว
ก็อีกคนนึงเขาอยู่อีกฝั่งนึงเดี๋ยวพี่เอกจะทำเรือแล้วก็ไปพาเขามา
อ๋องั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนพายเรือให้คุณหมูกลับบ้านเองก็แล้วกัน
เออแต่ก่อนอื่นพี่ฝนจะต้องไปเอาสาหร่ายมาทำปุ๋ยให้ได้เยอะๆนะ
ทำไมอ่ะ
เราจะได้กักตุนอาหารตรงนี้กลับไปด้วยไงเล่า
อ๋อเออใช่เป็นความคิดที่ดีเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราปลูกตรงนี้เราจะพากลับบ้านด้วย
ถูกต้องแล้วก็พี่เอกได้ดินไปเนี่ยถึงสองกองด้วยกันหกสิบสี่ สองกอง
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็มีก้อนหินอีกบางส่วนเอาละนะเดี๋ยวพี่เอกจะไปเอาคุณหมูเขากลับมา
ได้เหรอ
พี่ฝนลงไปเก็บอันนั้นทีดิอะไรนะ
สาหร่ายสาหร่าย
สาหร่ายระวังด้วยนะ
ระวังเจออะไรเหรอ
ระวังที่อยู่ใต้น้ำอ่ะ
อ๋อจะมีซอมบี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ซอมบี้ตอนกลางวันน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะพวกการเดียนอ่ะ
การเดียนคืออะไรอ่ะ
การเดียนคือตัวที่เหมือนปลาปลากระเป้าอ่ะ
อ๋อจริงเหรอเขาจะทำอะไรเราเหรอ
เขาก็จะโจมตีใส่เรานะมาเร็วคุณหมูเร็ว
โอ้ เจอคุณหมูแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วกำลังพยายามพาคุณหมูไปที่หน้าเกาะอยู่
พากลับบ้านได้เปล่า
เดี๋ยวพี่เอกทำเรือไปแล้วไง คุณหมูตามผมมาเร็วเข้า
อูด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 
ไปไหนซะแล้วคุณหมู อ้าว
อูดอูดอูด
คุณหมูครับทางนี้ครับ
อูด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 ติด
มาดิมามา
ติดดิน
ติดดินอะไรเดินมาทางนี้เร็วเข้า
อูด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 คุณหมูติดดิน
มาทางนี้มาทางนี้
ได้คุณหมูกลับบ้านแล้วยังอ่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวพาไปขึ้นเรือก่อนอ้าวเขาไม่เดินตามแฮะ ทำไมไม่เหมือนแครอทนะ ดูดิถ้าเป็นมันแล้วเขาไม่ค่อยตามอ่ะ
ถ้าแครอทเขาจะตามมาดีใช่ป่ะ
ถ้าเป็นแครอทเหมือนระยะการตามเขาจะไกลกว่านี้นิดนึงอ่ะ
เออเราก็ปลูกแครอทไว้ด้วยแล้วก็ใช้ได้นี่นะ
ใช่แต่ว่ามันยังไม่โตดิ
อยากจะบอกว่าตอนนี้มีโลมาด้วยนะ
มีโลมาด้วยเหรอ
ใช่มีโลมาอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
มาเดี๋ยวพี่เอกจะให้คุณหมูขึ้นไปบนเรือก่อน คุณหมูครับ
อูดอูด
เรียบร้อยพี่ฝนมา
สำเร็จแล้วใช่เปล่า
ใช่เดี๋ยวเราพายเรือพาคุณหมูกลับกันเลยดีกว่า
พี่ฝนกำลังหาสาหร่ายแป๊บนึงก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายังไงเราก็ต้องกลับมาพาคุณวัวกับคุณแกะไปด้วยใช่ไหมล่ะ
เอาตกลงจะให้เก็บสาหร่ายทำปุ๋ยก่อนเปล่าเนี่ย
ก็เก็บไปเลย
นี่ไงก็เก็บอยู่เนี่ย
เราก็เก็บไปทำปุ๋ยที่นู่นเลยก็ได้ที่บ้านเราอะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใช้เรือพายไปเลยดีกว่า
ไปไหนแล้วอะ มาตามมานะตามมา
กำลังตามไปนะตามไป
พายลงมาได้ใช่ป่ะ
พายได้
โอ้ตกใจปลาโลมา
ปลาโลมาเขากินสาหร่าย
ใช่เราก็จะเก็บสาหร่ายตรงนี้ไปให้ได้เยอะที่สุดแล้วเราก็รีบพายกลับไปที่บ้าน ไปเร็วพี่ฝน
ตอนแรกนึกว่าฉลาม
อืมตอนแรกนึกว่าปลาฉลามแต่ก็ยังหาปลาวาฬไม่เจอใครเคยเจอปลาวาฬบ้างอะ
ถ้าเจอนี่สงสัยนะพวกเราคงจะเป็นกลุ่มแรกที่เจอปลาวาฬแน่นอนแหละ
จริงเหรอปลาวาฬเนี่ยนะ
จริง ใช่ปลาวาฬ
เราจะได้เห็นปลาวาฬในน้ำหรือเปล่า
อยากเห็นเหมือนกัน
อืมพี่เอกอยากเห็นเหมือนกันว่ามีปลาวาฬแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ ดูคุณหมูดิ
อูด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 
อย่าหล่นลงไปนะครับนั่งกันดีๆ
บ้านเราอยู่ไหนหาหาทางไปไม่เจอจำไม่ได้
อันนั้นเป็นเกาะที่เราเคยมาเกาะเล็กๆเกาะแรกจำได้เปล่า
จำได้แต่บ้านอยู่ไหนหาไม่เจอ
นั่นไงเราวางกล่องของไว้ตรงนั้นด้วยแล้วก็ บ้านเราไปทางเกาะเล็กๆอะมีเกาะเล็กๆอยู่เกาะนึงอะ
อ๋องั้นหมายความว่าเราจะต้องข้ามจากตรงนี้ไปใช่ป่ะ
ใช่อันเนี้ยพี่เอกจำได้ว่าพี่เอกมาตีต้นอ้อยไปเฮ้ย หุ้ย
โอ้นั่นอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ลาวาเปล่า
ลาวาเยอะมากด้วยพี่ฝน
โอ้แล้วนั่นอะไรข้างบนอะเหมือนเหมือนเป็นบ้านใครเลย
นั่นบ้านคนจริงเหรอ
หน้าข้างบนนั้นน่ะ
ไหน
นั่นไง
น่าจะเป็นก้อนหินหรือเปล่า อ๋อเป็นถ้ำอุ้ย
เป็นถ้ำเหรอโอ้
โอ้ยพี่เอกโดนอะไรเข้าไปอะ
เหมือนเหมือนมีอะไรบางอย่างเหรอ
อะไรอะเมื่อกี้
อะไรทำให้เรามึนงง
ใครยิงอะไรใส่เรามา
ทำให้เรามึนงงชอบกล
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าพี่เอกเดาไม่ผิดแล้วก็
เจออะไรเหรอ
แถวนี้จะต้องมีการเดียนอยู่แน่นั่นไง
นั่นน่ะนะเขียวๆน่ะนะ
ใช่ปลาปลากระเป้ายักษ์กันน่ะ
โอ้เยอะแล้ว
อ้าวเขาก็ยิงใส่พี่ฝนมาด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ทำไงอ่ะ
หนีก่อนหนีก่อนเรายังสู้เขาไม่ไหว
โอ้โหเริ่มมึนงง
อืมดีนะที่ปลาโลมามาป้องกันเราไว้นะดูดิ
โอ้ปลาโลมาเขาป้องกันเราไงอ่ะ
เขาก็พยายามไม่ให้การเดียนเข้ามาทำอะไรเราไง
จริงเหรอ
เออการเดียนก็เลยอยู่แค่ข้างในนู่นโอ้โห
โอ้ปลาโลมานี่เขาใจดีนะ
ลาวาเพียบเลย
ตอนนี้รู้สึกมึนงงชอบก่อนแฮะ
น่าสนใจอะเนี่ยพี่เอกอยากได้ลาวามาทำเชื้อเพลิงจังเลยอะ
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีกระป๋องอ่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวเราต้องมาขุดเหล็กก่อนสินะ แต่ว่าที่นี่ก็น่าขุดเหมือนกันนะก้อนเหล็กเนี่ย
ต้องมีแน่นอนเลยเพราะว่ามีลาวา
งั้นเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวไปไม่ถึงบ้านมืดแล้วนะ
ตอนนี้มืดค่ำแล้วหาทางกลับบ้านไม่เจอ
อ้าวตอนหาเกาะไม่เจอเกาะแล้วดูตอนนี้เจอเกาะเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
ไม่เจอบ้าน
นั่นไง
ไรเหรอ
เห็นบ้านอยู่ไกลๆนั่นแล้ว
อ๋อนั่นไงเจอแล้วแสงสว่าง
พี่เอกจำได้เลยนี่ไงมีเกาะเล็กๆที่เรามาตั้งโต๊ะคราฟเอาไว้อะ
ความจริงแล้วก็เราก็อยู่บนเกาะก็ได้นะ
เออความจริงแล้วเราอยู่บนเกาะก็ได้แต่ว่าซีรีส์นี้คือซีรีส์ต่อแพนะเอาละ
อยู่ไหนแล้วหาไม่เจอ
เราจะตรงไปทางนู้นพี่ฝนแล้วก็ไปขึ้นที่แพของเรา
พาคุณหมูกลับบ้าน
ใช่พาคุณหมูกลับบ้าน
มาเร็วเข้า
ไปเลย โหดูดิ
นั่นไงบ้านเรา
แถวนี้นี่ก็มีของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่คิดว่าอยู่บนแพจะอยู่ได้นะเนี่ยแต่เราก็อยู่มาได้ต้องนานแล้วนะ
อยากจะบอกว่าที่นี่น่ากลัวชะมัด
ทำไมอ่ะ
มันมืดนะ
อ๋อมันมืดใช่เปล่า
ใช่มืดนะตอนกลางคืนของท้องทะเลนี่น่ากลัวจังอ่ะ
อ๋อใช่มันมืดไปหมดเลยแล้วไม่มีแผ่นดินก็จะอยู่ลำบากนะ
น่ากลัวมากเลย
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกจะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆของเรื่อยๆนะพี่ฝนนะ
แต่ความจริงแล้วการที่เราอยู่บนแพแบบนี้นะรอบๆเป็นทะเลก็น่ากลัวมากๆเลยนะ
อืมใช่แล้วน่ากลัวแต่ว่าเราไม่โดน monster โจมตีรุนแรงมากอ่ะ
แต่พี่ฝนก็กลัวอยู่ดี
เต็มที่ก็จะมี monster ที่เขาอยู่ในทะเลแค่นั้นเอง
นั่นไงว่ายน้ำผ่านไปแล้ว
เออไม่เป็นไรเขาขึ้นบกไม่ได้นี่ ฮึบ
มาแล้ว
พี่ฝนมาอยู่ตรงนี้ก่อนเร็วเข้า
มาแล้วมาแล้วคุณหมูออกมาได้เปล่า
ต้องทุบเรือออกแล้วก็ใช้มันหรือแครอทน่ะดึงเขาขึ้นมาจากน้ำ เอานะ
เอาเลย
ขอโทษนะคุณหมู
ออกมาแล้วคุณหมูมาเร็วเข้า
มาปีนขึ้นมาเร็วเข้า
อ๋อไหนที่สุดเราก็พาคุณหมูกลับบ้านได้แล้ว
นี่ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
โอ้สุดยอดไปเลย
อ้าวพี่ฝนให้ให้แครอทเขาเลยเหรอ
ใช่
ฮะเฮ้อ
เขามีน้องหมูตัวเล็กออกมาแล้ว
ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะต้องเอาดินทั้งหมดของพี่เอกเนี่ยมาทำคอกหมูตรงนี้ซะแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนใส่ปุ๋ยก่อนก็แล้วกันนะ
ได้ได้ได้พี่ฝนใส่ปุ๋ยไปก่อนเลย
ปุ๋ยอย่างเยอะ
เออก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกก็จะเอานี่สาหร่ายพี่ฝนมาเอาตรงนี้ได้เลยนะ
อ่าได้เลยได้เลย
เอาละนะพี่ฝนมีหน้าที่ทำปุ๋ยไปเดี๋ยวพี่เอกจะทำคอกหมูให้เอง คอกหมูเราจะทำแบบเป็นคอกธรรมดาก่อนนะทุกคน
คอกดินเหรอ
เป็นคอกดินเนี่ยเขาชอบอยู่บนดินเขาคงไม่อยากอยู่บนไม้หรอกเอาละแค่นี้พอเปล่าเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เล็กหรอกมั้ง
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรขยายเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน
นี่เก็บผลผลิต
เอาละพี่เอกอยากปลูกไม้ขาวด้วยที่เราได้มานะ
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะพี่ฝนขอปลูกผลผลิตเก็บผลผลิตก่อน
ได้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 แล้วก็เดี๋ยวพอคุณหมูมาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสัดเป็นส่วน แล้วเราก็จะทำโซนสำหรับคุณแกะแล้วก็คุณวัวด้วย
จะพาคุณวัวกับคุณแกะกลับมาด้วยกันเหรอ
ใช่แล้วพามาอย่างละคู่แล้วก็ค่อยมาขยายตรงนี้เอา
ตอนนี้นี่มีคุณหมูคุณหมูแล้วก็คุณลูกของเขาออกมาน่ารักจัง
อืมพี่เอกคิดว่าเขาจะเดินไปเดินมาอย่างนี้เดี๋ยวจะตกลงมาข้างล่างได้นะ
แต่ไม่เป็นไรมีเป็นน้ำไง
เข้าใจอยู่ว่าเรามีข้างล่างอยู่นะที่เป็นตู้เหมือนตู้ปลา แต่ว่าพี่เอกอยากให้เขาอยู่ข้างบนมากกว่าน่าจะอากาศถ่ายเทกว่า เอาละเดี๋ยวไปตัดต้นไม้นิดนึงไม้ไม่พอ พี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงทำปุ๋ยอยู่ข้างบนเนี่ย
เอ่อต้องใช้อะไรมั่งเนี่ยเอาดินเก็บไว้ก่อนแล้วก็นี่ต้นไม้ขาวพี่ฝน
ต้นไม้ขาวอยู่ในกล่องเหรอ
อืมแล้วก็พี่เอกก็มีปุ๋ยด้วยแต่เดี๋ยวจะค่อยๆขึ้นไปทยอยปลูกทีละอย่างนะ
งั้นเด็กก็ปลูกเลยต้นไม้ขาวน่ะ
เดี๋ยวพี่เอกปลูกแล้วก็พี่ฝนใส่ปุ๋ยแล้วก็ตัดให้ทีแล้วกัน
อ่าได้
โอเคปลูกตรงไหนดีนะ
ปลูกตรงดินไง
เดี๋ยวไปปลูกข้างหน้าแล้วกันไม้ขาวถ้าจะเท่ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เอกขอตัดไม้ตรงนี้ไปก่อนพี่เอกต้องใช้ทำรั้ว
อยากจะบอกว่าต้นไม้ตรงนี้โตสูงมากเลย
อืมเราไม่อยู่คืนเดียวเองกลับมาต้นไม้ต้นเบลิ่มเลย
สูงมากเลย
เอาละรีบๆตัดให้เสร็จเร็วๆดีกว่าโอ้โห โอ้เขา
ต้นเขาสูงอ่ะ
ต้นเขาต่อกันสองต้นเลยทำไงดีเนี่ย
จริงเหรอ
นี่เขาต่อกันสองต้นนะ
อ่ะงั้นเราก็ต้องตัดให้หมด
อืม
ได้ไม้ดีมากเลยกลางทะเลนี่
ใช่ๆเพราะว่ามีน้ำดีใช่ไหม
ใช่ไม่รู้เขาโตได้ไงนะไม่เคยเจอต้นไม้ที่โตสูงขนาดนี้มาก่อนหรอ
เออโตในน้ำเค็มด้วยนะแปลกมากเลย โอ้ข้างหน้านั้นมีปลาตัวสีเหลืองพี่เอกก็อยากช้อนปลามาทำตู้ปลาเหมือนกันนะ
ไม่ต้องทำหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าในทะเลเขาอยู่ดีกว่า
อ๋อเขาอยู่ดีกว่าเข้าใจเรื่องอยู่ดีกว่าถ้ามีตู้ปลามันก็จะเท่
ถ้าอย่างนั้นต้องทำตู้ใหญ่ๆหน่อย
ตู้ตู้ใหญ่ทำไม่ไหวหรอก
ตู้เท่าห้องเราข้างล่างอะนะ
อ๋อตู้ถ้าห้องเราข้างล่างยังพอได้อยู่ เอาแล้วนะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงก็ทำปุ๋ยอยู่นี่บอกให้เราทำปุ๋ยเราก็ทำปุ๋ยอยู่
ไม่ใช่หมายถึงคุณหมูว่าอยู่ไหนแล้ว
คุณหมูก็อยู่นี่ไง
หายไปไหนอ้อนั่นไงลูกหมูอยู่นู่น
เขาเดินตามแม่เขาพ่อเขา
เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะทำการต่อนี่ก่อนนะเขาเรียกว่าอะไรนะรั้วสำเร็จ
รั้วสำเร็จคืออะไรรั้วที่ทำได้เลยแล้วหรือไง
ก็คือเอาไปวางแล้วก็กลายเป็นรั้วเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs> พี่ฝนนึกคำไม่ออก
เอาละมานี่เดี๋ยวต่อรั้วให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก่อนไม้ขาวนี่เดี๋ยวค่อยปลูกนะ เอาละนะนี่วางลงไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อนี่คือรั้วที่ทำแล้วก็เรียบร้อยเลยใช่เปล่า
ใช่แล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำประตูรั้วอืมแบบไหนดีนะ พี่ฝน
หืมว่าไงเหรอ
พี่เอกว่าแคบเกินไปเอาดินมาใส่เพิ่มดีกว่า
มีดินมาเยอะเราก็เพิ่มดินต่อได้ไง
ใช่มีดินมาเยอะเดี๋ยวพี่เอกก็จะเพิ่มดินไปบนแพเรื่อยๆเนี่ยพอเราขยายไปเรื่อยๆเผลอๆจะกลายเป็นเมืองเราได้นะเนี่ย
เป็นเมืองเลยเหรอ
ไม่ใช่แล้วเป็นเมืองเลย
เฮ้ยต้องมีคุณชาวบ้านออกมาใช่เปล่า
อืมว่าแต่ว่าชาวบ้านจะไปพาเขามาด้วยดีไหม
เขาจะออกมาเองหรือว่าเราจะต้องไปพาเขามา
เออนั่นน่ะดิชาวบ้านเนี่ยเขาออกมาเองหรือว่าเราต้องพาเขามา
อ้าวใครจะตอบให้เราล่ะทีเนี้ย
อืมก็ต้องถามเพื่อนๆนะนะว่าชาวบ้านเขาออกมาเองได้ไหมอ่ะ
<laughs> ตกลงนี่ถามเพื่อนใช่ป่ะ
อืมถามเพื่อนๆแล้วกันโอ้โหต้นมันล่มเลยอะ
ต้นสูงมากเลยไม่อยากจะเชื่อเลยปลูกปลูกในน้ำทะเลแล้วก็จะขึ้นงอกดีขนาดนี้
อืมหรือว่าเป็นต้นไม้น้ำเค็ม
ไม่ใช่
ไม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวทำนี่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อประตูรั้ว ประตูรั้วก็จะต้องมีสติ๊กแบบนี้แล้วก็มีแท่งไม้แบบนี้ได้แล้วประตูรั้ว
เอาล่ะเดี๋ยวคุณหมูก็จะมีบ้านอยู่แล้ว
มาเรียบร้อยใส่เข้าไปแล้วก็เปิดไว้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
จากนั้นพี่เอกก็จะเอามันมาถือแล้วก็เชิญคุณหมูมาคุณหมูครับ
อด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 
มาได้เลย
อ๋อคุณหมูเข้าไปแล้วใช่เปล่า
ทำไมมีสองโต
ลูกเขาอยู่ข้างนอกเนี่ย
ไหนลูกเขาอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างนอก
อยู่นอกไหน
อยู่ที่รั้วข้างนอกเนี่ย
ไหน
อยู่นี่ไงอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ้าวแล้วจะพาขึ้นมาไงอะ
เอาแล้วเขาหล่นลงไปได้ไงอ่ะ
เขาคงเดินแล้วคงหล่นลงมาจากบันไดอะนะ
แล้วเราทำไงล่ะทีนี้เขาโตแล้วด้วย
แล้วเขาก็ไม่ขึ้นบันไดกลับไปได้ด้วยอ่ะ
อืมทำไงอ่ะ
ก็อยู่นี่ไปแล้วกัน
อยู่นี่เลยเหรอ
อยู่นี่ไปไม่เป็นไร เอาละ วันนี้ก็สำเร็จภารกิจในการพาคุณหมูกลับมาแล้วนะพี่ฝนนะ
ใช่มีดินแล้วก็มีปุ๋ยมีอาหารแล้ว
อืมใช้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเราขยายแพของเราต่อคราวหน้าดีกว่าแล้วก็ไปพาคุณวัวหรือไม่ก็คุณแกะกลับมาก่อนนะ
แต่เราเจอการเดียนไม่ใช่เหรอ
การเดียนเดี๋ยวค่อยไปจัดการอุปกรณ์ยังไม่มีนะพี่ฝนนะ
อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้องจะต้องพาคุณวัวแล้วก็คุณแกะกลับบ้านใช่ป่ะ
ถูกต้องแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย